จับตาพายุดีเปรสชันแรงขึ้นอีก ไทยพร้อมรับฝนต่อเนื่อง ระวังฝนตกหนักถึงหนักมาก ตกแช่ทั้งคืน สวัสดีค่ะ วันเสาร์ที่ 5 กรกฎาคม 2568 มาร่วมกันติดตามรายงานสภาพอากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยา และเว็บไซต์ต่างประเทศ กับหอกระจายข่าวชาวบ้านค่ะ ล่าสุดทางกรมอุตุนิยมวิทยาได้ออกประกาศถึงพายุดีเปรสชันที่มีแนวโน้มจะทวีกำลังแรงขึ้นเป็นถึงพายุโซนร้อนในระยะถัดไป ซึ่งแอดมินและทีมงานจะพาทุกท่านไปติดตามดูกันว่า พายุดังกล่าวจะเคลื่อนตัวไปในทิศทางใด จะส่งผลกระทบด้านใดต่อบริเวณประเทศไทยของเราหรือไม่ ในขณะที่ทั่วไทยยังคงมีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนอง และฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง ลักษณะอากาศดังกล่าวเกิดขึ้นจากสาเหตุปัจจัยใด ไปติดตามรายงานสภาพอากาศพร้อมกันค่ะ ขอขอบคุณทุกกำลังใจและการติดตามที่มอบให้แอดมิน ขอขอบคุณทุกการแชร์ที่เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ เชิญติดตามรับชมรับฟังได้เลยค่ะ จากการอัปเดตล่าสุดประกอบกับประกาศของกรมอุตุนิยมวิทยาพบว่าพายุดีเปรสชันบริเวณทะเลจีนใต้ตอนบน มีความเร็วลมสูงสุดใกล้จุดศูนย์กลางประมาณ 55 กิโลเมตรต่อชั่วโมง กำลังเคลื่อนตัวทางทิศตะวันตกอย่างช้าๆ และมีแนวโน้มจะทวีกำลังแรงขึ้นเป็นพายุโซนร้อนในระยะถัดไป และคาดว่าจะเคลื่อนผ่านไต้หวันในช่วงวันที่ 7-9 กรกฎาคม 2568 โดยไม่ส่งผลกระทบโดยตรงต่อลักษณะอากาศบริเวณประเทศไทยของเรานะคะ และพายุนี้จะไม่เคลื่อนตัวเข้าสู่บริเวณประเทศไทยของเราด้วย แต่อาจส่งผลกระทบทางอ้อม โดยการเหนี่ยวนำดึงดูดลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ให้พัดปกคลุมบริเวณประเทศไทยของเราอย่างต่อเนื่อง โดยเมื่อกลับมาติดตามโมเดลสภาพอากาศของ ECMWF จะเห็นได้ว่าในวันนี้ บริเวณประเทศไทยของเรายังคงมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้น โดยเฉพาะบริเวณภาคเหนือตอนบน ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน และทางด้านทิศตะวันออกของภาค ส่วนบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ภาคกลางกรุงเทพมหานครและปริมณฑล รวมถึงภาคตะวันออกก็ยังคงมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้บางพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง การกระจายตัวของฝนยังคงไม่สม่ำเสมอนะคะ บางพื้นที่มีฝนเพิ่มขึ้น ในขณะที่บางพื้นที่มีฝนลดลง หรือแทบไม่มีฝนเกิดขึ้นเลย แต่พื้นที่ที่ยังคงต้องเฝ้าระวังฝนตกหนัก และฝนที่ตกสะสม ได้แก่บริเวณภาคเหนือตอนบนที่จังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย พะเยา น่าน และตาก รวมถึงบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนที่จังหวัดเลย หนองบัวลำพู หนองคาย บึงกาฬ สกลนคร นครพนม และอุบลราชธานี อันเป็นพื้นที่ใกล้ร่องมรสุมจึงยังคงมีฝนตกต่อเนื่อง ฝนตกแช่ยาวนานหลายชั่วโมง นอกจากจะเสี่ยงน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลาก ยังเสี่ยงดินโคลนถล่ม เนื่องจากฝนที่ตกต่อเนื่องทำให้ดินอิ่มน้ำ แม้จะเป็นฝนที่ตกกระจายตัวเล็กน้อยถึงปานกลางก็ตาม นอกจากอิทธิพลของร่องมรสุมที่จะสวิงขึ้นลงตามหย่อมความกดอากาศต่ำ แต่ยังคงพาดผ่านบริเวณประเทศไทยตอนบน ส่วนลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ยังคงพัดปกคลุมบริเวณประเทศไทยของเราด้วยกำลังปานกลางถึงค่อนข้างแรง จึงยังคงส่งผลทำให้บริเวณภาคตะวันออกด้านรับลมมรสุมทั้งจังหวัดจันทบุรีและตราด รวมถึงภาคใต้ฝั่งตะวันตก ได้แก่จังหวัดระนอง พังงาและภูเก็ต ยังคงมีฝนเพิ่มขึ้น และมีฝนตกหนักกระจายตัวต่อเนื่อง จากสาเหตุปัจจัยหลักดังกล่าวนี้เองจึงส่งผลทำให้ในวันนี้ ภาคเหนือมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำปาง พะเยา น่าน แพร่ อุตรดิตถ์ และตาก อุณหภูมิต่ำสุด 23 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 34 องศาเซลเซียส ได้รับอิทธิพลจากลมตะวันตกเฉียงใต้ที่ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฝนฟ้าคะนอง70%ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง บริเวณจังหวัดเลย หนองคาย บึงกาฬ หนองบัวลำพู อุดรธานี สกลนคร นครพนม มุกดาหาร ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี อุณหภูมิต่ำสุด 23 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 34 องศาเซลเซียส ได้รับอิทธิพลจากลมตะวันตกเฉียงใต้ที่ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลางมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดราชบุรี และกาญจนบุรี อุณหภูมิต่ำสุด 24 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 35 องศาเซลเซียส ได้รับอิทธิพลจากลมตะวันตกเฉียงใต้ที่ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกมีฝนฟ้าคะนอง70%ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง บริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด อุณหภูมิต่ำสุด 23 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 34 องศาเซลเซียส ได้รับอิทธิพลจากลมตะวันตกเฉียงใต้ที่ความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร กรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีฝนฟ้าคะนอง70%ของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด 26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 35 องศาเซลเซียส ได้รับอิทธิพลจากลมตะวันตกเฉียงใต้ที่ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคใต้ฝั่งตะวันออก มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 30 ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร และสุราษฎร์ธานี อุณหภูมิต่ำสุด 23 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 35 องศาเซลเซียส ได้รับอิทธิพลจากลมตะวันตกเฉียงใต้ที่ความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร ห่างฝั่งคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตก มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดระนองและพังงา อุณหภูมิต่ำสุด 23 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 34 องศาเซลเซียส ได้รับอิทธิพลจากลมตะวันตกเฉียงใต้ที่ความเร็ว 20-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ระยะนี้คลื่นลมที่มีกำลังปานกลาง ขอให้พ่อแม่พี่น้องชาวเรือบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทย เดินเรือด้วยความระมัดระวัง และหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง ส่วนสถานการณ์ฝนฟ้าคะนองและฝนตกหนักถึงหนักมากอย่างต่อเนื่องทางกรมอุตุนิยมวิทยา แจ้งให้พ่อแม่พี่น้องบริเวณจังหวัดเชียงราย พะเยา น่าน หนองคาย บึงกาฬ สกลนคร และนครพนม รวมถึงจังหวัดใกล้เคียง ให้เฝ้าระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมาก และฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจส่งผลทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลาก โดยเฉพาะบริเวณพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่าน พื้นที่ราบลุ่มริมแม่น้ำลำคลอง พื้นที่ชุมชนเมือง และพื้นที่ที่เคยเกิดน้ำท่วมเป็นประจำ ที่ต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษ หลังจากนั้นเมื่อติดตามโมเดลสภาพอากาศของ ECMWF อย่างต่อเนื่อง ประกอบกับการคาดหมายของกรมอุตุนิยมวิทยา ชี้ว่าบริเวณประเทศไทยของเรายังคงมีฝนฟ้าคะนอง และฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งโดยเฉพาะบริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และภาคตะวันออก เนื่องจากร่องมรสุมกำลังปานกลางถึงค่อนข้างแรง ยังคงพาดผ่านบริเวณภาคเหนือตอนบน ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน และสปป.ลาว เข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณประเทศเวียดนามตอนบน ประกอบกับอิทธิพลของลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังปานกลาง ยังคงพัดปกคลุมทะเลอันดามัน ประเทศไทย และอ่าวไทยอย่างต่อเนื่อง ไปจนถึงวันที่ 6 กรกฎาคม 2568 บริเวณประเทศไทยตอนบนจึงยังคงมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60-80 ของพื้นที่ โดยมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งตลอดช่วง ในขณะที่บริเวณภาคใต้จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 30-40 ของพื้นที่ แต่แนวโน้มฝนจะเพิ่มขึ้นตั้งแต่วันที่ 6 กรกฎาคมเป็นต้นไป ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านติดตามรับมือ เฝ้าระวังอันตรายและผลกระทบที่อาจเกิดขึ้นนะคะ เมื่อติดตามโมเดลสภาพอากาศของ ECMWF อย่างต่อเนื่องจะเห็นได้ว่าในช่วงวันที่ 7-8 กรกฎาคม ภาพรวมบริเวณประเทศไทยของเราจะมีฝนลดลงบ้าง แต่ยังคงมีฝนตกหนักเกิดขึ้นบางแห่ง เนื่องจากร่องมรสุมจะเลื่อนขึ้นไปพาดผ่านบริเวณประเทศเมียนมาตอนบน และสปป.ลาวตอนบน แต่อย่างไรก็ดีแนวโน้มการกระจายตัวของฝนยังคงมีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนอง60% ถึง 80% ของพื้นที่สำหรับบริเวณประเทศไทยตอนบนนะคะ แต่พื้นที่ที่มีฝนตกหนักจะลดลง ฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นส่วนมากจะเป็นฝนที่ตกกระจายตัวเล็กน้อยถึงปานกลางในช่วงดังกล่าว หลังจากนั้นให้เตรียมตัวรับมือกับแนวโน้มฝนที่จะกลับมาเพิ่มขึ้นอีกครั้ง ตั้งแต่วันที่ 9 กรกฎาคมเป็นต้นไป เนื่องจากร่องมรสุมกำลังปานกลางถึงค่อนข้างแรง จะเลื่อนกลับลงมาพาดผ่านบริเวณภาคเหนือตอนบน ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน และสปป.ลาว เข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำที่ปกคลุมบริเวณประเทศเวียดนามตอนบน และอ่าวตังเกีย ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ยังคงพัดปกคลุมทะเลอันดามัน ประเทศไทยและอ่าวไทยด้วยกำลังปานกลางถึงค่อนข้างแรง จากโมเดลจะเห็นได้ว่าในช่วงดังกล่าว บริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง กรุงเทพมหานครและปริมณฑล รวมถึงภาคตะวันออก จะมีฝนฟ้าคะนอง60% ถึง 80% ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง โดยจะมีฝนตกหนักมากกระจายตัวเกิดขึ้นในหลายพื้นที่อีกด้วย ในขณะที่บริเวณภาคใต้จะได้รับอิทธิพลจากลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่มีกำลังแรงขึ้น เป็นเหตุทำให้เริ่มมีฝนกลับมาเพิ่มมากขึ้น โดยจะมีฝนตกหนักบางแห่ง ซึ่งทางกรมอุตุนิยมวิทยาได้คาดหมายว่าตั้งแต่วันที่ 6 กรกฎาคมเป็นต้นไป ภาคใต้ฝั่งตะวันออกจะมีฝนฟ้าคะนอง 40% ถึง 60% ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง ส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันตกจะมีฝนฟ้าคะนอง60% ถึง 70% ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง เบื้องต้นคาดว่าหลายสาเหตุปัจจัยดังกล่าวจะส่งผลกระทบต่อเนื่องไปจนถึงวันที่ 12 กรกฎาคม 2568 นะคะ พื้นที่เสี่ยงภัยให้เฝ้าติดตามสถานการณ์ ระวังอันตรายและผลกระทบที่อาจเกิดขึ้น หลังจากนั้นในช่วงวันที่ 13-17 กรกฎาคม แนวโน้มทั่วไทย โดยเฉพาะบริเวณประเทศไทยตอนบนจะมีฝนลดลงบ้าง แต่ยังคงมีฝนฟ้าคะนองและฝนตกหนักบางแห่ง ฤดูฝนปีนี้ฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นแบบชุ่มฉ่ำในบางพื้นที่ ในขณะที่บางพื้นที่มีฝนลดลง ส่งผลกระทบต่อพืชผลทางการเกษตรบ้าง แอดมินและทีมงานขอเป็นกำลังใจให้ฝนเข้าไปตกไวๆนะคะสำหรับพื้นที่ที่รอคอยฝน ส่วนบริเวณที่เกิดฝนฟ้าคะนองต่อเนื่อง โดยเฉพาะบริเวณพื้นที่ที่ร่องมรสุมพาดผ่าน และพื้นที่รับอิทธิพลของลมมรสุม ยังคงต้องติดตามสถานการณ์อย่างต่อเนื่อง หากพบสาเหตุปัจจัยอื่นใดที่เข้ามาส่งผลกระทบทำให้สภาพอากาศเปลี่ยนแปลง แอดมินและทีมงานจะติดตามนำรายละเอียด มาอัปเดต แจ้งเตือนให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านได้รับทราบทันทีนะคะ เมื่อติดตามแนวโน้มลักษณะอากาศล่วงหน้าร่วมกันแล้ว อย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพเอาไว้ด้วย สุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมรับชมคลิปของเรา ขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมคอมเมนต์รายงานสภาพอากาศร่วมกัน กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นการกระจายข่าวสารให้เกิดประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องท่านอื่นๆนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุข สุขภาพแข็งแรง เฮงๆรวยๆ ด้วยความรักและห่วงใย จากหอกระจายข่าวชาวบ้านค่ะ สวัสดีค่ะ